รุ่นนี้เป็นรุ่น
อันนี้เป็นตัว
All Wheel Drive
นี่พอรุ่นนี้นะ
ตัว R216 T
R216T
AWD นะครับ
AWD เนี่ยมันจะมีตัวปลดล็อกในการเข็นด้วยมืออยู่2ตำแหน่งเห็นไหมคะมันจะมีสัญลักษณ์อยู่ใช่
ใช่ครับ เป็นตัวปลดล็อก ลักษณะคล้ายๆปลดล็อกเกียร์ว่าง
อืม
ให้เป็นเกียร์ว่าง
อืม
ในกรณีที่ไป รถไปดับนะครับ
อืม
อาจจะน้ำมันหมดนะครับ
อืม
น้ำมันหมดไกลๆเราต้องการเข็นกลับ
อืม
จุดจอดรถเราหรือที่บ้านพักเรานะครับ
อืม
ก็คือดึงก้านนี้ออกมา
อืม
สัญลักษณ์จะเป็นรูปคนเข็นรถตรงนี้ถ้าเราจำไม่ได้นะครับ
อืม
ว่าเราจะดึงเข้าหรือดึงออกคือเกียร์ว่าง
อืม อืม
มีสัญลักษณ์ตรงนี้บอก แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ
อืม
เกียร์ด้านหน้าก็ต้องดึงเหมือนกัน
อืม เห็นไหมคะก็เป็นรุ่นนี้
ก็คือดึงออก
ดึงออกไหนดึงค่ะดึงอันนี้ดันเข้าไป
อันนี้ดันเข้านะครับดึงออกปุ๊บ
คือล็อก ดึงออกคือแบบนี้
ไม่ต้องใช้แรงมากนะครับ แค่ดึงให้มันสุดล็อก
อ่า ค่ะ
บางคนอาจจะฝืนแรงมาก
อืม
กลัวไม่สุดนะครับ
อืม โอเค
ตรงนี้เราก็สามารถเข็นได้โดยไม่ต้องใช้แรงเยอะ
อืม
นะครับ
ค่ะ
ในกรณีปกติถ้าเราต้องการขึ้นไปขับนะครับ
อืม
บางทีเราเผลอลืม
อืม
เราขึ้นไปสตาร์ทปุ๊บเหยียบเดินหน้าถอยหลังอ้าวรถทำไมไม่ไปเลยรถมีปัญหาหรือเปล่า
อืม
เรามาเช็คตัวนี้ก่อนเบื้องต้น
อืม
นะครับ ก็คือดันเข้าไปให้สุด ถ้าก้านนี้มันดึงออกยังไงรถก็ขับเคลื่อนไม่ได้นะครับ
ค่ะ
ดันเข้าไปให้สุดทั้งด้านหน้านะครับ
อืม
แล้วก็ด้านหลัง
อืม
เท่ากับว่าตอนนี้ชุดเกียร์พร้อมทำงานแหละ
อืม อืม
นะครับ
โอเค